ครับอยู่กับอู่ช่างเอ็มคาดติดรถไถครับวันนี้มาอัปเดตในส่วนของงานจัดส่งอีกแล้วครับวันนี้จัดส่งลูกค้าหนึ่งท่านนะครับเป็นขนส่งด่วนภาคอีสานครับวันนี้จัดส่ง ไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับนี่ตัวนี้ครับ สินค้าเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับตัวคาดติดผานพวนนะครับตัวนี้รถไถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับส่งที่ อำเภอนากลางนะครับบ้านอู่ทองอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับตอนแรกลูกค้าแจ้งเปลี่ยนวันรับของนะครับติดธุระไปที่ชลบุรีนะครับตอนนี้กลับมาบ้านแล้วนะครับให้ โทรมาแจ้งผมว่าให้ส่งให้เลยนะครับ ส่งวันนี้นะครับวันนี้วันอังคารสินค้าถึงวันพุธถึงปลายทางวันพุธเลยนะครับตัวนี้นะครับโซนภาคอีสานส่งวันนี้ถึงพรุ่งนี้เลยถ้าโซน ขนส่งไปรษณีย์เนี่ยก็จะใช้เวลาหน่อย สี่ถึงห้า วันนะครับแต่ถ้า เป็นภาคอีสานเนี่ยก็คือส่งวันนี้ถึงวันถัดไปเลยนะครับตัวนี้ไปที่หนองบัวลำพูนะครับโครงผานเป็นของ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับหลายท่านนะครับที่สั่งซื้อเข้ามาผมที่ผมสอบถามว่าโครงผานเป็นยังไงครับเป็นโครงเหลี่ยมหรือว่าเป็นเหล็กกลมๆด้านหน้านะครับส่วนตัวนี้จะเป็นเหล็ก โครงเหลี่ยมนะครับส่วนเหล็กกลมๆด้านหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับตัวนี้จะเป็นตัวโครงผานที่เป็นโครงผานปกติของรุ่น แอล ห้าสิบ นะครับ ดี เอช สองสี่หก เอฟ นะครับจะเห็นได้ว่าตัวนี้จะมีเหล็กกลมๆเนี่ยนะครับเหล็กกลมๆตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเขาจะเรียกว่าผานกระทู้นะครับบางพื้นที่บางพื้นที่ก็จะเรียกผานอิสระนะครับ จะไม่มีเพลากลางตรงนี้นะครับนี่จะไม่มีเพลากลางตรงนี้รุ่น แอล ห้าสิบ เหมือนกันครับ นะครับตัวโครงจะเป็นเหล็กกล่องสี่เหลี่ยมเลยนะครับตัวนี้ แจ้งให้ตรงนะครับแจ้งให้ตรงถ้าเป็นตัวนี้เราก็จัดอีกรุ่นหนึ่งให้ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งก็จะจัด ขาอีกรุ่นหนึ่งให้เพราะว่าการตำแหน่งการวางขาความกว้างมันไม่เท่ากันนะครับตัวนี้ก็จัดให้ลูกค้าได้ตรงรุ่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นผานปกตินะครับผานมีเพลากลางสอดกลางผานเนี่ยตรงนี้คือเพลากลางเนี่ย ตัวโคกนี่แหละนะครับ บางท่านก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเรียกผานอิสระผานอิสระมันจะไม่มีเพลากลางตรงนี้ มันจะมีลูกปืนอยู่ที่ใบผานใบผานใครใบผานมันนะครับก็อยากให้พี่น้องเข้าใจนะครับจะได้สั่งซื้อไปตรงรุ่นติดตั้งง่ายๆนะครับ อ่าสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นผานอิสระเนาะหรือผานกระทู้นะครับก็จัดให้ตรงรุ่นปลายทางจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วก็ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับอ่าอุบลราชธานีลูกค้าจะมารับเองนะครับนี่ติดผานพวน แอล สี่สิบ นะครับส่วนตัวนี้ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับส่งที่ ศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะขึ้น เอ็ม ยู สี่สิบเก้า บุรีรัมย์นะครับ อ่าสำหรับฝั่งนี้ก็มหาสารคามนะครับเสร็จแล้วนะครับเหลือแค่จัดส่งนะครับตอนนี้นะครับขอนแก่นเสร็จแล้ว แอล ห้าสิบ นะครับ ผมพาไปดูว่า ไปที่จังหวัดไหนบ้างครับแล้วก็มีสเปคโครงผานที่มันแปลกใหม่ด้วย ตัวนี้ก็เสร็จแล้ว แอล สี่สิบ นะครับ แอล สี่สิบ บุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์เสร็จแล้วตัวนี้อ่าฟอร์ดนะครับอ่าติดกับโครงผานฟอร์ดนะครับ บุรีรัมย์เหมือนกันครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ประกอบเมื่อวานนะครับประกอบเมื่อวานเนี่ย ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับตัวนี้อ่าอยู่ที่ อ่าลำปางนะครับจังหวัดลำปางนะครับเป็นลูกค้าเก่านะครับเสร็จแล้วเหลือแค่พ่นสีนะครับ ลูกค้าเก่านะครับสั่งไปสี่ตัวแล้วนะครับนี่ตัวที่สี่นะครับใช้ดีไม่ดีไม่รู้ครับสั่งไปสี่ตัวแล้วขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เสร็จเหมือนกันนะครับตัวนี้อุทัยธานีครับอุทัยธานี นะครับตัวนี้ก็ แอล สี่สิบ เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีสเปคผานที่แปลกใหม่นะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเป็นผานของโรงกลึงนะครับผานของโรงกลึงโครงผานสั้นนะครับโครงผานสั้น ติดกับรถ แอล สี่สิบเจ็ด นะครับติดกับรถ แอล สี่สิบเจ็ด โครงผานสั้นแต่ว่าใช้ใบผานเนี่ยยี่สิบสี่นิ้วนะครับทีมงานช่างก็จะมาทำให้ตรงสเปคก็คือคานตัวคานเนี่ยเท่ากับรุ่นสี่สิบแรงแต่ระดับขาเนี่ยเราจะทำให้เท่ากับรุ่นห้าสิบแรง นะครับเพราะว่าใบผานมันยี่สิบสี่นิ้วนะครับถ้าทำขาสั้น มันจะไม่ถึงพื้นนะครับระยะการเผื่อก็จะใช้งานไม่ดีในระยะยาวเพราะว่าใบผานมันยี่สิบสี่นิ้วนะครับตัวขาเนี่ยตัวนี้สี่สิบแรงนะ ขามันอยู่ในระดับใบยี่สิบสองนิ้วแล้วก็มีระยะเผื่อให้ตรงนี้นะครับระยะเผื่อให้การใช้งานนะครับใช้ไปเรื่อยๆผานจะสึกลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆเราก็สามารถที่จะปรับตัวนี้ได้นะครับสำหรับตัวนี้ก็อยู่ในใบยี่สิบสองนิ้วนะครับส่วนใบยี่สิบหกนิ้วนี่ ตัวฟอร์ดยี่สิบหกนิ้วนะครับตัวฟอร์ดยี่สิบหกนิ้วก็จะทำให้แบบนี้ นะครับระดับขามันไม่เท่ากันครับยี่สิบสองเริ่มตั้งแต่ยี่สิบสองนิ้วยี่สิบสี่นิ้วยี่สิบหกนิ้วนะครับระดับขาแต่ละรุ่นไม่เท่ากัน นะครับเพราะว่าเราทำเป็นรุ่นใครรุ่นมัน อ่าในส่วนของผานโลงกลึงที่เราจะประกอบให้วันนี้ก็โครงเนี่ยโครงผานเนี่ยตัวโครงผานสั้นเท่ากับสี่สิบแรงแต่ว่าใบผานใหญ่เท่ากับห้าสิบแรงนะครับตัวฐานของอ่าคานของคาดเราจะทำให้ อ่ารุ่น แอล สี่สิบ แต่ตัวขาเนี่ยเราจะทำให้รุ่น แอล ห้าสิบ ก็คือ มันจะอยู่ด้วยกันนะครับไปถึงติดตั้งได้เลยนะครับตัวนี้ทีมงานช่างก็จะไปส่งให้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับก็มีอีกหลายท่านที่ต้องขึ้นงานให้แล้วก็ติดโรตารี่ก็น่าจะสองท่านตอนนี้นะครับ อ่าติดโรตารี่น่าจะสองท่าน ติดโรตารี่ก็เป็นลูกค้าเก่านะครับ ตัวติดโรตารี่ก็จะได้แขนกลางไปด้วยนะครับ ติดโรตารี่ แอล ห้าสิบ นะครับลูกค้าเก่าแล้วก็ เป็นอ่า ลูกค้าที่อยู่ ติดโรตารี่ก็จะเป็นตัวนี้ครับอ่า แอล ห้าสิบ เหมือนกันนะครับโรตารี่มีสองตัว หนึ่งแปดสาม เอฟ นะครับตัวนี้ลูกค้าเก่านะครับแล้วก็ลูกนี้ตัวนี้ส่งไปที่อำเภอจอมพระสุรินทร์นะครับเป็นติดโรตารี่แล้วก็ติดผาน ตอนนี้ก็ น่าจะอัปเดตมาประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วนะครับที่เราจะต้องผลิตให้กับลูกค้า วันนี้ก็น่าจะเสร็จอีกสองท่านนะครับทั้งหมดที่เห็นอยู่ตอนนี้ที่เราประกอบมามีลูกค้าทั้งหมดแล้วเหลือแค่จัดส่งรุ่น แอล สามสิบสอง แรงก็มีนะครับ แอล สามสองศูนย์แปด นะครับแล้วก็มีลูกค้าที่สั่งซื้อในส่วนของ แอล สี่ศูนย์สองแปด ก็มีครับก็จะเป็นได้งานเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับงานรุ่นใหม่ล่าสุดนี่ครับตัวขานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยงานเชื่อม ซี โอ ทู ครับนี่ครับ อ่า นี่ครับตัวซับบูทก็จะใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็ด้านบนก็จะประกบให้ทั้งแนวส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเสริมให้นะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้จะเป็นเหล็กสองชั้นนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนความหนาอยู่สิบสองมิลสำหรับฐานที่เราจะไปยึดกับตัวโครงผานนะครับในส่วนของระดับขาที่ระหว่างการงอลงนะครับการงอลงการตัวที่เราบ่าขานะครับ เวลา เวลารถวิ่งนะครับรถวิ่งหรือใช้งานเนี่ยตำแหน่งที่รับน้ำหนักเยอะที่สุดจะเป็นตัวนี้ครับตัวที่ตรงบริเวณที่เรางอ นะครับเวลาเพราะว่าตำแหน่งนี้คือติดกับโครงผานอยู่แล้วครับ จะเห็นได้ว่าเวลาเรางอนะครับนี่ อ่าให้ดูเลยเวลาเรางอเนี่ยเราจะงอมาถึง นี่ครับเราจะดามด้านล่างมาแล้วก็งอให้ถึงตำแหน่งที่พับ นะครับตำแหน่งที่พับพอดีเลย เวลาที่ มันรับน้ำหนักมันจะมาค้ำตัวนี้นะครับตัวที่เราดามให้เนี่ย มันจะไม่สามารถลงได้อีกนะครับก็คือขามันจะไม่ตก ไม่มีขาใดขาหนึ่งต่ำเวลาใช้งานมันโหลดกระแทกนะครับก็ประมาณนี้ตัวนี้ก็ทีมงานช่างออกแบบให้ แน่นหนาสมบูรณ์นะครับตัวนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยโรงงานอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามจำหน่ายคาดติดผานพวนคาดติดโรตารี่สนใจโทรสอบถามศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หกนะครับฝากเอาไว้ด้วยครับขอบคุณครับ